ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรงเรียนบ้านขี้นาคศรีธรรมวัฒน์ราชอนุกูล
การอ่านแจกลูก การสะกดคำ สระอิ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาดูวิธีการแจกลูกและสะกดคำ สระอิ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับสระและวรรณยุกต์กันก่อนเลยนะคะ เรามาดูสระกันก่อนนะคะ สระตัวแรกคือ สระอะ สระอิ สระอึ สระอุ และสุดท้ายเรามาทบทวนเรื่องวรรณยุกต์กันนะคะ และวรรณยุกต์ที่เราเรียนกันไปแล้วได้แก่ ไม้ตรี ไม้จัตวา เมื่อทบทวนกันเสร็จแล้ว ในคาบนี้เราจะมาดูวิธีการแจกลูกและสะกดคำของสระอิกันนะคะ มาดูการแจกลูกสระอิกันบ้างนะคะ เราจะมาฝึกเขียนตามเส้นประกันนะคะ การอ่านแจกลูก การสะกดคำ เริ่มจากคำว่า กิ มาจากกอไก่ ผสมกับสระอิ สะกดว่า กอ อิ อ่านว่า กิ จิ มาจาก จอจาน ผสมกับ สระอิ สะกดว่า จอ อิ อ่านว่า จิ ติ มาจาก ตอเต่า ผสมกับ สระอิ สะกดว่า ตอ อิ อ่านว่า ติ น้องๆ คนเก่งลองคิดสิคะ ว่าคำว่า บิ ปิ อิ จะมีการแจกลูกและสะกดคำอย่างไร เอาละค่ะ ได้เวลาเฉลยกันแล้ว บิ มาจาก บอใบไม้ ผสมกับ สระอิ สะกดว่า บอ อิ อ่านว่า บิ ปิ มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระอิ สะกดว่า ปอ อิ อ่านว่า ปิ อิ มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระอิ สะกดว่า อ อิ อ่านว่า อิ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆเติมคำลงในช่องว่าง เพื่อทำให้การแจกลูกและสะกดคำสมบูรณ์ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ขิ มาจาก ขอไข่ ผสมกับ สระอิ สะกดว่า ขอ อิ อ่านว่า ขิ ฉิ ทิ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ขิ มาจาก ขอไข่ ผสมกับ สระอิ สะกดว่า ขอ อิ อ่านว่า ขิ ฉิ มาจาก ชอชิง ผสมกับ สระอิ สะกดว่า ชอ อิ อ่านว่า ฉิ ทิ มาจาก ทอถุง ผสมกับ สระอิ สะกดว่า ถอ อิ อ่านว่า ถิ ผิ สิ ปิ ผิ มาจาก ผอผึ้ง ผสมกับ สระอิ สะกดว่า หอ อิ อ่านว่า ผิ สิ มาจาก สอเสือ ผสมกับ สระอิ สะกดว่า สอ อิ อ่านว่า สิ และคำสุดท้ายนะคะ คำว่า ปิ มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระอิ สะกดว่า ปอ อิ อ่านว่า ปิ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ วันนี้เราได้รู้จักการแจกลูกและสะกดคำที่เป็นสระอะกับสระอิกันแล้ว คราวหน้าเราจะไปดูกันนะคะ ว่าการแจกลูกและสะกดคำสระอึกับสระอุเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย